สวัสดีด้าน
เปิด vlog แบบตื่นเต้นหน่อย เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะไปร้องเพลง
แล้วเดี๋ยวเราคอยดูนะครับ ถ้ามันผิดพลาดแล้วก็ขอให้ป้ายร้องต่อไปเรื่อยๆ
น่ารักจังเลยค่ะ จ้างมาเท่าไหร่คะเนี่ยหน้าม้าเนี่ย
สวัสดีด้าน ตื่นเต้นอ่ะ
เปิด vlog แบบตื่นเต้นหน่อย เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะไปร้องเพลง เราจะไปร้องเพลงที่สวนหัวลำโพงลุกขานิเวศปาร์คอะไรปะชื่อสวนอะไรไม่แน่ใจแต่ว่าเป็นสวนที่วัดหัวลำโพงนะคะเหมือนกับว่างานนี้จริงๆแล้วคือมันไม่ได้แบบจริงจังซีเรียสอะไรขนาดนั้นเพราะว่าน้องในคณะ ก็คือพิมพ์มาในกลุ่มของคณะว่าเออว่าใครที่อยากจะเล่นดนตรีให้ลงชื่อไว้นะคะเราก็จะเป็นวงที่เข้าไปเล่นในงานนี้ซึ่งก็ feel like อะรับน้องอยู่
มีแต่คนกันเอง
มีแต่คนกันเองซึ่งยังไม่ได้แต่งงานนะสดมาก
วันนี้พี่ป้ายไปร้องเพลงอะไร
กูกูก็ลุ้นเหมือนกันว่ามันจะรอดหรือเปล่าไม่กล้าจะเคมอะไรสักอย่าง โอ้ไปซ้อมเมื่อวานด้วยความที่เพื่อนเราอ่ะเป็นวงดนตรีแล้วเออเพื่อนเราเป็นวงที่
เออ สลุย
ออกซิงเกิล
เออ
ไปถึงปุ๊บไอ้สัตว์เขาบอกมีกีตาร์กับมือกลองกลับไปแล้ว เอ้ยไม่ใช่มือคีย์บอร์ดกับมือกลองกลับแล้วเหลือแต่มือกีตาร์สามคนกูก็บอกว่าเออเออเริ่มเลยไหมเพลงที่ที่กูบอก
เออ
list มาให้แล้วนี่เพื่อนบอกว่าอ๋อยังไม่ได้ฟังเลย
อืม
<laughs> สรุปเมื่อวานกูซ้อมกับไอ้มิกอยู่สองคนไอ้อิงตั้งสายไปครึ่งชั่วโมงแล้วไอ้เหี้ยเมาหนึ่งไอ้สัตว์
เมาหนึ่ง
เจอกูเมาค่ะ
แล้วร้องกี่เพลง
จะทำยังไงห้า มึงว่ารอดปะ
โอ้ ตายแล้ว
ก็มาลุ้นกันว่าวันนี้
มีให้ลุ้นเนอะ
ก่อนเธอก่อนก่อนเธอก่อนเธอจะไป ไป ไป ซ้อมซ้อม ซ้อมอยู่ ว่ากูจะรอดป่ะวันนี้
ไปเพลง
ขายขำค่ะไม่ขายเพราะ
คุยใครกันเนี่ย
คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง
ความรักเหรอ
ถึงว่าแหละกูหน้าแก่
โอ้ย
ก็บอกแล้วไง ทำไมร้องเพลงแล้วหน้าเหมือนควาย ไง ตอนนี้เราก็อยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์นะคะเรามานั่งทำงานก่อนเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาที่เราจะไปเล่นดนตรีนะคะสวยปะเอาดี
ได้อยู่นะ
ได้อยู่อีหยอก วัดหัวลำโพงเอาละค่ะเรากำลังเดินเข้ามาในซอยวัดหัวลำโพงนะคะ
มันเป็นซอยข้างๆวัดค่ะคุณผู้ชม
ไหนไหนโชว์โชว์อันนี้หน่อย
นี่ระหว่างทางเราไปเจอโบชัวหนึ่งมา ซึ่งในที่เขา พี อาร์ ในอินสตาแกรมก็มีบอกว่าเออเขาจะมีอันนี้นะ มีคูปอง มี food coupon เราไปเด็ดมาเพราะว่ามีอันนี้ นี่ถึงแล้ว อุ้ยถึงแล้วเหรอ
ไหนอะ
อุ้ยนั่นไงสวน
หนึ่งในโครงการของ We Park นะคะ อุ้ย น่าคุ้นๆนะคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อันนี้ชื่อโครงการมาสวนกันนะคะ อันนี้จะเป็นงานที่ร่วมกับ Bangkok Design Week นะคะ ก็จะมีดนตรีสดค่ะ แล้วนี่ดาราค่ะดารา
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นอินฟลูเอนเซอร์
เสียตังค์นะเสียตังค์
หน้าใหม่
อย่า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 ฝากตัวโค้ชฟูมิวสิกอะครับ
ฮะ กูยังเข้าไปไม่ได้เลยมึงเป็นใคร เมื่อกี้ก็เป็นน้องๆในคณะนะคะ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เด็กๆก็เป็นคนจัดงานพวกประสานงานจัดงานดนตรีขึ้นมาในงานนี้นะคะ น่ารักมากถือว่าเป็นงานที่ดีมากๆ ถ้าเทียบกับนักศึกษาประจำ อะไรนะคะ
ก็กิจกรรมนี้ก็จัดด้วย V-Park กับตัวของแลนจุฬาแล้วก็ของ เอ แบ ครับ
แลนจุฬาคือ
Landscape
landscape ภูมิสถาปัตยกรรมศาสตร์อ่า
ครับผม อันนี้คือเห็นผมหรือว่าเห็นพี่หรืออะไรนะ
เห็นเธอนั่นแหละ
สวัสดีครับ
เอ้ยแลนเรียนอะไรอ่ะ บอกหน่อยทำสวนหรือเปล่า ตัดต้นไม้หรืออะไร
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ทำสวนแต่ว่าเป็น โครงการที่อยู่ภายนอกตัวสถาปัตยกรรมทั้งหมด
พื้นที่ภายนอกของอาคาร
ใช่ครับผม
ซึ่งคนก็จะแบบว่าที่เห็นภาพได้ชัดก็คือจะเป็นพวกสวน
ก็จะมีสเกลใหญ่ขึ้นมาก็เป็นสวนสาธารณะหรือว่าเป็นอาจจะเป็นสวนสนุกได้เลยหรือว่าเป็นสวนสัตว์อะไรเงี้ย
อืม แล้วที่สิทธิ์ตอนนี้เราทำอะไรอยู่
มุมปีสี่ปีสี่ปีสี่
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่รู้แล้วเนี่ยโอ้แรง
ปีสี่เหรอสี่เองเหรอ
นี่เรารู้จักกันใช่ไหม
อันนี้คอนโดอะไรอ่ะ
แอสตันคือส่วนนี้เป็นส่วนหนึ่งของแอสตันหมายถึงว่าแอสตันเป็นคนให้ที่
อ๋อเหรอ
ใช่
ต้องขอบคุณเขานะคะ
มึงเป็น Walker แล้วเหรอ
เฮ้ยมันมีข้างหน้าด้วยเหรอนี่ GoPro
มาแล้วกับ
อันนี้มัน
ป่ะป่ะ
วงสุดฮอตของเรา
ฮีโร่ฮีโร่เท่าไหร่
ที่กูเพิ่งรู้ว่ามีข้างหน้าด้วยอ่ะ
ไม่ก็รุ่นหลังๆมันมีแล้ว
คนนี้ชื่ออะไร
คนนี้ชื่อแอคครับอะไร
เป็นใคร
เป็นมือกลองครับ
เป็นมือกลองที่ไม่อยู่ซ้อมเมื่อวานกับกูใช่ไหมล่ะ
ก็มึงมาสี่โมงกูไปสี่โมงไปกินข้าวที่บ้านวันเกิดแม่
ไปไหน ไปไหน แล้ววันนี้เล่นให้กูปะ
เล่นแต่เบาๆฮะ
ดีมาก มิกมิกกูฝากความหวังไว้กับมึงนะ
Tilly Birds อ่ะไอ้แค่ Tilly Birds นั้นยากนะ
ก็ก็ซ้อมแล้วเมื่อคืนกลับไปฟังด้วย
มันต้อง arrange
เออรู้ใช่ไหมมันเล่นยากอ่ะรู้
รอบหนึ่ง
เฮ้ย
ฟังกันรู้ป่ะว่ามันเล่นยาก
แล้วเดี๋ยวเราคอยดูนะครับ ถ้ามันผิดพลาดแล้วก็ขอให้ป้ายร้องต่อไปเรื่อยๆ เพราะเดี๋ยวยังไงมันก็จะเข้าได้เอง
มันแจมยากเลย
สวัสดีค่ะ
คุณเป็นอะไรอ่ะ
ผมเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่อยากดูแลห่วงใยเธอเท่านั้น
ไม่ผมเป็นมือคีย์บอร์ดที่เบี้ยวกูเมื่อวานใช่
กูเป็นมือคีย์บอร์ด ไม่ได้เบี้ยวมึงไม่สำรวจตารางงานไงคนอื่นเขาไม่ว่างงานกัน
โอ้ยไอคนฮอตไอเหี้ย
มึงเนี่ยไม่สำรวจตารางงาน
มาจากไหนเอ่ยมันเต็มเวอร์
เฮ้ย มาจาก ที่ทำงานแล้วกูเต็มกว่าคนอื่นเหรอเลย
มึงเต็มตลอดเวลา
ป้าอย่างนี้ชุมแพ้ปีนผา
ผ่านนี้หรอทำมาเด็ก
ปีนผาปีนผา
มึงออกอะไรเมื่อกี้
กูออกกันไกลเด็
มึงโกหก
มีกล้องถ่ายแล้วมึงยังบอกว่ากูโกหกอีกเหรอ
จริงเหรอ
สูงไปเหรอ
จะหักหรือเปล่า
สงสารว่ะสปอร์ตเวอร์เกอร์เวอร์
ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า เธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า กลัวเธอไม่พูดจากลัวเธอจะหนี ไป กลัวเธอจะใจร้ายกลัวเธอจะอายใครๆที่ฉันคนไปรักเธอ ที่รัก ที่จะไปรัก เธอ
อุ้ยใครครับเนี่ย
ตามไปแก้สคริปต์ครับ
อ๋อมาอ๋อยังไม่ส่งงานเลยมาตามมาร้องเพลงทำอะไรอยู่
ร้องเพลงอยู่
โอ้มีความสุขไม่ได้แก้ก่อนสคริปต์แก้ก่อนวันนี้คิวการ์ดเขียนหรือยัง
มึงโดน เออมึงเขียนหรือยังมึงเนี่ย
เอ้าเขียนแล้วเฮ้ยยังไม่ได้แปะ เป็นไงกูร้องเป็นไง
ดีครับดี
หรือเปล่า
เสมอ
เป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้างคะลอง
ดีมาก
คนนี้ยังไงคะ
ดีมากหมายถึงพูดดีมาก
ลองลองเป็นไงบ้างคะ
อ๋อจริงๆผมชอบเวลาคุณร้องในห้องมากกว่าที่แบบว่าไม่ร้องเพลงให้ผมฟังตอนซ้อมเมื่อวานสวัสดีครับทุกคน นี่กูต้องไปอยู่ที่ไหนเนี่ยขอโทษนะเมื่อกี้ที่พูดไป
เป็นไงบ้างคะพูดแบบที่มึงพูดกับกูเมื่อกี้
ป้ายสวยมากครับมันร้องเพลงก็เพราะ
ขอบคุณนะ ตอนนี้สวนปิดไฟอะเป็นเวลาสองทุ่มบอกลากันแล้วค่ะ อุ้ยเจอดาราค่ะเจอดาราค่ะ
สวัสดีค่ะ
เปิดไมค์ให้ดูหน่อยค่ะอุ้ยพี่
อย่าถ่ายอย่าถ่ายค่ะ
เอออะไรนะ
อย่าถ่ายค่ะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกวาที่หนูอยากได้ใช่ไหม เอ็ม วี นั้นหรือเปล่าเอาไม่ใช่เหรอคะ เป็นดาวโฆษณานะคะคนนี้
ติดตามได้นะคะจ้างได้เล่นได้ทุกบทร้องไห้ก็ได้
ช่องทางการติดต่อหน่อยค่ะ
ไอจีเลยค่ะ Pauline the Bean Sprout นะคะขึ้นตรงนี้ค่ะ
บ๊ายบายค่ะปิด vlog ให้หน่อยค่ะ